สลามและสวัสดีนักศึกษาปริญญาโท หลักสูตรและการสอนทุกๆท่านครับ ต้องขอ แนะนำตัวกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นรายชื่อนักศึกษาหลายๆท่านเป็นรายชื่อใหม่ๆนะครับ ก็แสดงว่าเป็นนักศึกษาใหม่นะครับสำหรับนักศึกษาที่ นักศึกษาเก่านักศึกษาเดิมคงจะคุ้นเคยผมกันดีอยู่แล้วนะครับ รู้จัก รู้ว่าวิธีการหลักการสอน อะไรเป็นยังไงนะครับ แต่สำหรับคนใหม่ที่มาใหม่ นะครับ ก็ต้องแนะนำตัวกันนิดนึงนะฮะ วิชาที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือวิชา นวัตกรรมและสื่อเทคโนโลยีดิจิตอลเพื่อการพัฒนาหลักสูตรและการสอนนะครับ เต็มๆกันเลยนะฮะ ซึ่งมันจะมีรหัสวิชาของมันอยู่นะครับ รหัสวิชานี้ก็คือ เอ็ม อี ดี หกสามหก หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ นี่คือรหัสวิชานี้ นะฮะ เราก็ต้องมาคลี่เราก็ต้องมาแยกส่วนในเรื่องของรายวิชาในเรื่องของชื่อรายวิชานะครับ ตอบโจทย์เลยแหละว่ารายวิชานี้มันมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ อะไรมันคือ โจทย์คำถามตอบโจทย์คำถามได้ไหม นะครับ วันนี้ก็คงจะคุย อะไรประมาณนี้แหละคร่าวๆนะครับ ผมก็ต้องย้อนหลังนะฮะย้อนหลังไปถึง มันผ่านมา สักช่วงหนึ่งแล้วนะครับ นักศึกษาทุกท่านเคยจะได้ยินในเรื่องของ โลกาภิวัตน์นะครับ น่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะฮะว่าโลกเราเนี่ยมันเข้าสู่ในยุคของโลกาภิวัตน์มาแล้วนะฮะทีนี้คำถามมันก็มีอยู่ว่าแล้วโลกาภิวัตน์มันมันหมายความว่าอย่างไร มันคืออะไรนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้เรื่องเลยอาจจะไม่รู้ว่า อะไรมันคือโลกาภิวัตน์โลกาภิวัตน์มันคืออะไรและมันเกี่ยวข้องยังไงกับฉัน นะครับ อ่า ที่จริงโลกาภิวัตน์มันก็คือ การเปิด เข้าใจไหมฮะ มันเป็นการเปิด เปิดให้มันกว้าง นะครับ แล้วก็สามารถที่จะมาเชื่อมต่อ พบปะ โดยการสื่อสารอะไรได้อย่างรวดเร็วทันใจมีการเชื่อมโยง ในทันทีตอนนั้นสมมติว่าอยู่ ประเทศไทยสามารถจะไปเชื่อมต่อพูดคุยกับสหรัฐอเมริกาได้ทันที ในเวลาอันใกล้ๆนะครับอันนี้คือในยุคนี้โลกาภิวัตน์นะฮะเดี๋ยวจะบอกว่ายุคสมัยนี่มันจากอดีตที่ใช้เรือล่องเรือใช้เรือใบฮะเป็นเดือนเดือนการเดินทางอะไรประมาณนี้แต่ยุคนี้มันเปลี่ยนยุคนะฮะเขาเรียกว่ายุคโลกาภิวัตน์มันเป็นยุคการสื่อสารที่รวดเร็วแค่นั้นเองนะครับความหมายมันมันคือตรงนั้นนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนเข้าใจว่าโลกาภิวัตน์มันคืออะไรแล้วต้องเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในยุคไหน นะครับมันยุคการเปลี่ยนแปลงเราอยู่ในยุคการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับต้องต้อง ต้องรับทราบถึงตรงนั้นด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปลงลึก ไปให้มันมากกว่านี้ นะครับ ทีนี้ ในเรื่องของ การประสานงานการเชื่อมต่อความรวดเร็วตรงนี้มันก็มีทั้งเรื่อง ดีและก็เรื่องไม่ดี นะครับลองสังเกตกันดูนะครับในเรื่องดีก็คือเราสามารถจะไปพูดคุยได้ทันทีสามารถจะมาเชื่อมโยงได้ทันทีสามารถจะไปสร้างเรื่องดีๆในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการประสานงานในเรื่องของการ สร้างสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในเรื่องของระหว่างประเทศมันก็มีเรื่องดีๆอะไรเยอะแยะมากมายนะครับแต่มันก็มีผลกระทบแหละในเรื่องของที่ไม่ดี นะครับสมมติในเรื่องของการโจมตี ในเรื่องขององค์กรในเรื่องของส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะใช้ทางสื่อใช้ทางโทรศัพท์ใช้ทางไลน์ โจมตีใส่ร้ายบ้างด่าว่าบ้างอย่าง อะไรอย่างได้สารพัดอย่างนะครับมันจะมีอันก็คือผลกระทบในเรื่องของที่ที่ที่ไม่ดีจะเกิดขึ้นนะฮะทุกอย่างมันก็มีทั้งเรื่องดี และก็มีทั้งเรื่องไม่ดีนะฮะนักศึกษาต้องแยกให้ถูกจะหยิบใช้ส่วนไหนนะฮะเพื่อให้มันเกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับอันนั้นคือเรื่องที่มันเกิดเกิดขึ้นนะฮะพอมันเป็นอย่างนี้นะฮะพอนักศึกษาเข้าใจในเรื่องนี้แล้วเนี่ยนะฮะ เราก็ต้องมาดูในยุคสมัย นะฮะในยุคสมัยสมัยนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการศึกษาในยุคสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะ แต่ว่าในระบบการศึกษาผมยังดูเหมือนเหมือนกับว่าเรากำลังย่ำอยู่กับที่เราอยู่เหมือนเหมือนเหมือนเดิมเลยนะฮะ ที่จริงแล้วในยุคนี้เนี่ยมันเข้าสู่ในยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่เราเคยได้ยินกันว่า twenty-first century learning หรือ learning skill นะครับเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เรียนรู้ในรูปแบบของการของการใช้ทักษะ นะครับใช้ทักษะในการเรียนใช้ทักษะในการเรียนรู้นะครับเพราะว่าความรู้ในสมัยนี้นี่ มันอยู่ใกล้มาก นะครับมันไม่ได้อยู่ไกล นะฮะ มันไม่ใช่ว่า ต้อง แบกหนังสือตำราเล่มหนาๆใส่อะไรมาเยอะๆยุคนี้มันมันมันไม่ใช่นะฮะความรู้มันอยู่ใกล้ๆแต่เพียงแต่ว่าท่านอาจารย์คุณครูทั้งหลาย จะต้อง รู้วิธี จะต้องรู้จักการแนะนำต้องรู้วิธีการแนะแนวต้องรู้วิธีการสอน ว่าจะสอนอย่างไรในยุคปัจจุบันนะครับนี่คือเรื่องราวที่เรากำลังกำลังจะเรียนรู้กันอยู่นะครับ หรือจะเรียกกันอีกทีเนี่ยที่ที่ฝรั่งเขาเรียกว่า ถ้า นักศึกษาคุณครูนะฮะผมกำลังพูดคุยกับคุณครูอยู่ทุกคนนะทุกคนเป็นคุณครูอยู่แล้วนะฮะ คุณครูสมัยนี้นี่มันจะต้องเป็นคุณครูเขาเรียกว่าอ่า ฝรั่งเขาเรียกว่า get up teacher ลุกขึ้นคุณครูลุกขึ้น ตีความหมายกันตรงๆนะฮะ ครูนี่ต้องลุกและต้องตื่นและ อะไรประมาณนั้น นะครับ get up teacher ครูต้องเปลี่ยนรูปแบบสมัยใหม่ ต้องอยู่ในรูปแบบสมัยใหม่แล้วนะครับฝรั่งต่างชาติเขาเขาใช้ในรูปแบบนี้นะครับการศึกษาเขาที่เขามีระบบการศึกษาอะไรดีๆนะฮะเขาเขาใช้ในในรูปแบบนี้ นะฮะผมแยกมาเป็นสองข้อสองประเด็นขึ้นมานะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Get up school ไม่ใช่ว่ายกโรงเรียนนะฮะพอได้ยกหลายโรงเรียนเนี่ยลุกขึ้นโรงเรียนไม่ใช่แต่ไม่ถึงว่า ยกฐานะความรู้ระดับความรู้ระดับการสอนณ ขณะนี้ให้มันสูงขึ้นไปอีกนะครับ นั่นก็หมายความว่าการพัฒนาการเรียนการสอน ก็ต้องพัฒนาให้มันดีขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้น คุณครูทั้งหลายนะครับ สองคำจำเอาไว้นะฮะ Get up teacher กับ Get up school ต้องยกฐานะขึ้นมานะครับสองคำนี้ อย่าลืมนะฮะ แล้วก็ มันก็ต้องมาคลี่ในส่วนของในเรื่องของโจทย์ คำถามที่เราตั้งเมื่อตอน ต้นเมื่อกี้นี้ว่า เทคโนโลยี และก็นวัตกรรมอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งผมก็ได้แยกออกมาเป็นข้อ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 เราจะไปเรียนรู้กับเป็นข้อข้อตีความหมายกันไปมันแปลว่าอะไรนะฮะ ถ้าตีความหมายกันตามตรงมันก็จะแปลกันตามตรงปกตินั่นแหละฮะตามที่ Google เขาแปลนะครับแต่มันต้องรู้จักการประยุกต์การใช้นะครับอย่างเช่นในเรื่องของ นวัตกรรม เราก็รู้อยู่แล้วว่านวัตกรรมมันเป็นสิ่งประดิษฐ์อันใหม่ นะครับนวัตกรรมมันเป็นสิ่งประดิษฐ์อันใหม่มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่างก็ได้นวัตกรรมนะครับ อันนี้แหละสิ่งที่จะมาใช้ในระบบการเรียนการสอนหมายถึงว่า นักศึกษาจะต้องประดิษฐ์ จะต้องประดิษฐ์จะต้องคิดค้น ในเรื่องของนวัตกรรมขึ้นมานะฮะ หรือถ้าสมมุติว่านวัตกรรมตัวนั้นมันมีอยู่แล้วแล้วนักศึกษาจะมาประกอบใช้ นะครับจะใช้ในรูปแบบไหนจะใช้ในลักษณะไหน ให้เป็นสื่อ ให้เด็กมีความเข้าใจได้มากที่สุด อะไรประมาณนั้นนะครับ ในเรื่องที่สองก็คือผมก็ต้องอ้างในเรื่องของ หลักทฤษฎีแหละ นะครับ ในเรื่องของหลักทฤษฎีเนี่ยมันมีทฤษฎีอะไรบ้างอยู่ตรงนั้นนะครับก็อาจจะมีแหละบางท่านนะครับอ้างทฤษฎี สมัยโน้นนะครับมันก็มีหลากหลาย หลายคนหลายท่านนะฮะแต่ทฤษฎีที่ที่ผมอยากจะให้กับพวกเราดิมันก็มีอยู่สองคำแค่นั้นเองนะครับมีอยู่สองคำมีอยู่สองข้อแค่นั้นเอง นะฮะคือทฤษฎีแรกก็คือทฤษฎี B-shape เริ่มตรงนั้นเลยนะฮะ บางประเทศอย่างประเทศที่ดังๆที่มีติดอันดับ ท็อปของโลกโดยเฉพาะประเทศฟินแลนด์อะไรอย่างเงี้ย เขาดูตั้งแต่เขาดูแลตั้งแต่ เด็กที่อยู่ในครรภ์มารดาด้วยซ้ำ นะฮะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของคุณภาพ ของนักศึกษาเนี่ยในประเทศเขานี่ไม่ต้องห่วงมันมีคุณภาพอยู่แล้วนะครับคลอดออกมาเนี่ยเขาดูตั้งแต่ทารกแล้วว่ามีพฤติกรรมอย่างไรเพราะว่าเขาศึกษาตั้งแต่เด็กที่อยู่ในครรภ์เด็กที่อยู่ในครรภ์มารดา ว่าเด็กคนนี้จะต้องมีพฤติกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะฮะเขาถึงได้ตั้ง ตั้งคนตั้ง เขาเรียกว่าตั้งลู่ให้มันตรง นะฮะ ผลผลิตที่ออกมามันก็เลยได้คุณภาพ ดีๆไม่ได้ไปดักไม่ได้ไปดัก นะของเราส่วนใหญ่แล้วเราจะดักนะฮะเด็กถนัดด้านนี้แต่เราไปดักด้านนู้นมันก็ไม่ใช่นะฮะจนกระทั่งเด็กบางคนก็ยังไม่รู้จักตัวเองว่าฉันคืออะไรเนี่ยฉันถนัด อะไรเนี่ยฉันยังไม่รู้เลย อะไรประมาณนั้นมันจะเป็นลักษณะนี่แหละนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของ เทคโนโลยี นะครับ ในเรื่องของเทคโนโลยีเทคโนโลยีก็ต้องพูดคุยในเรื่องของเทคโนโลยีการศึกษาแหละฮะ นะฮะ เทคโนโลยีในเรื่องของการศึกษาอย่างเช่นอะไรล่ะ อ่ะอย่างสมมุติว่าคุณครูคุณครูนี่พาแท็บเล็ต มือถืออะไรดีๆนะครับเพื่อที่จะเป็นสื่อการสอนสอนเด็กนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของนักเรียน เรายังสั่งเรายังใช้ให้เด็กเนี่ยแบกหนังสือตำรา หนาๆเล่มๆหนักๆมาเป็นกิโลกิโล ซึ่งมันก็ไม่ balance มันก็ไม่เชื่อมกันอยู่แล้ว นะครับ เท่าที่ดูแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นมันจะต้องให้เสมอกัน นะครับแต่มันก็ไม่ได้อยู่ที่ มันก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกนะฮะ ถ้าจะแก้กันจริงๆมันก็ต้องแก้กันทั้งหมดต้องแก้กันทั้ง ทั้งระบบนะฮะพูดกันง่ายๆต้องแก้กันทั้งระบบแหละนะครับต้องแก้ที่จุดด้อยพัฒนาจริงๆนะครับเดี๋ยวเราก็เจอกันผมอาจจะไปพูดคุยในเรื่องของรายละเอียดอะไรทั้งหมดเลยนะครับในวันที่เราพบ นะฮะในวันที่เราต้อง เรียนรู้กันจริงๆนะครับแต่วันนี้ผมแค่ทักทายว่าเราจะเรียนวิชาอะไรและมันมีอะไรบ้างที่เราจะไปเรียนรู้ ในส่วนตรงนั้นและมีกี่หัวข้อที่เราจะต้อง เรียนรู้กันนะครับที่ผมแยกออกมานะฮะอีกเรื่องหนึ่งก็คือในเรื่องของการพัฒนา เทคโนโลยีนะครับมีเทคโนโลยีอยู่แล้วนะฮะ เมื่อกี้นี่เด็กยังไม่มีเลย สมมุติว่าเด็กมี นะครับคุณครูมีอาจารย์มีแล้วก็ต้องพัฒนา พัฒนายังไงนะฮะมันก็ต้องมีรูปแบบของการพัฒนาของมัน นะฮะ ในรูปแบบของการสอน อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายก็คือการประเมิน นะฮะ อย่าลืมเลยประเมินเนี่ยสำคัญเลยสุดท้ายนี่ก็คือการประเมินประมวลผลอะไร ผลการ สัมฤทธิ์ออกมาหรือ ถ้าจะพูดกันในเรื่องของ input output แล้วก็ต้องดูในส่วนของ output ออกไปนี่ ผลผลิตที่ออกไปจากโรงเรียนเนี่ย มันได้ผลขนาดไหนได้คุณภาพขนาดไหนนะครับ ถ้า output มันออกไปดีนะครับ มันจะเป็นวงจรของมัน มันก็จะตีกลับมาเป็น input เข้ามา จะเป็นตัวเข้ามาดึงวงเวียนเข้ามานะฮะสังเกตไหมฮะโรงเรียนบางโรงเรียนเด็กมันเริ่มเริ่มเยอะเยอะเยอะขึ้นมาทุกวันทุกปีทุกปีทุกปีเริ่มเยอะขึ้นมาทุกปีแต่ทำไมบางโรงเรียนมันเริ่มลดน้อยลงน้อยลงนะครับ input เข้ามา เอาออกบางทีเอาอย่างเดียวเอาอย่างเดียวไม่ค่อยได้อินไม่มีอินเลยพอเอาออกไปแล้วไม่เอาแล้วไม่ถึงว่าฉันไม่เข้าและไม่ส่งลูกไม่ส่งหลานเข้ามานี่มีปัญหา นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารจัดการโดยเฉพาะนะครับท่านผู้บริหารทุกคนนะฮะผมถือว่าผมกำลังคุยกับผู้บริหารเลยนะครับเพราะว่าอนาคตทุกคน ต้องขึ้นเป็นผู้บริหารอยู่แล้วนะครับ โอเคขอทักทายกันประมาณนี้นะครับ วันเวลา ที่เราจะเจอกันจริงๆก็คือในวันเสาร์นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งทางไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับทุกท่านสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตพบปะพวกเราพูดคุยกันเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยววันเสาร์หรือก่อนวันเสาร์เนี่ยจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะเรียนรู้ในในในระบบอะไรนะครับใน Google Classroom หรือใน Google Meet นะครับแต่สำหรับการเรียนเนี่ยเราต้องใช้โปรแกรม Google Meet อยู่แล้วนะครับ ในเรื่องของการส่งงาน นะฮะในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ย ก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของ Google Classroom นะฮะเพราะรูปแบบตรงนี้มันมันมันต่างกัน นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปก็จะส่งรหัสไปส่งไฟล์ไปนะครับส่งคีย์ส่งกุญแจไปมีรหัสห้องอะไรทั้งหมดนะครับ โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอทักทายนักศึกษาเพียงเท่านี้นะครับ